สวัสดีนะคะพี่น้องจ้ายายนี่ ชนบทมาเบิงเขาแจกอาหารลงทานนะคะ กฐินประปานะคะ กฐินประปานะคะ
ยังเหลือกี่
คุณยายบ้านคุณยายบ้าน
กี่ชุดโยม
บ้านยายนี้นะคะเนี่ย มาแจกไอ้นั่นไอ้ไอ้กระทะ
ครบยัง
เห็นบ่ค่ะพี่น้องจ๋า
ทางบ้านไม่ครบยัง อ่าถ้าเหลือแล้วมาบ้านนะโยมมาทางบ้าน
เย็นนี้ก็เลยมาขนมปังนะคะ
หรือว่าที่เดิม
เดี๋ยวลง YouTube นะคะ
ของพระพุทธโยมจุดยังโยม
ทำ YouTube
ยังไม่ครบ แต่คณะของเสือพบโยม เดี๋ยวจุดที่หน้าพระพุทธเลย คณะของเสือพบ แล้วตอนนี้เหลือกี่ชุดโยม ให้ให้กี่คนอยู่ตรงนี้เหลือกี่คน
ไอ้คนใส่เอี้ยมดำไอ้ไอ้ใส่หน้ากากดำอ่ะ
เหลือกี่คนที่ยังไม่สุด
ทำไมอ่ะ
เหลือกี่คน ตรงด้านหน้าข้างหน้าพุทธ
นี่ไงเอาไปอย่างไปชิ้นหนึ่งเลยคนไปเอาเดี๋ยวแม่เอาไปบ้าน
แต่เหลือชุดหนึ่งขอเรียนเชิญคุณ ปริญญาและคุณนัทพงศ์โยม วิลาวันวิลาพันธ์นะ เราเรื่องจุดที่หน้า
มาทำอย่างเจ้ามาทำอย่าง พวกเจ้ามาทำอย่างกันเนี่ยมาทำบุญ
ที่หนึ่งนี่ที่โซนโยม ครอบครัวของคุณปริญญาแล้วก็คุณ
มาไกลตายไปละตายไปละ ยังอิ่มยัง
นัทพงศ์
เออ
วิลาพันธ์ที่คงจะครบพอดีนะโยมเนาะ
อิ่มแล้วบ่ โอนเดี๋ยวจาน เดี๋ยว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 นี่ ทายกันทายมือกัน ไม่ตาย เดี๋ยวเจอกันแป๊บนึง ป้าป้าป้า
อาพูดมาเตี๋ย
โอ้ยเขาไปบ้านในสังวานก่อน เหรอ สังวานทำบุญเป็นบ้านเขาไม่ได้บอกหรอ เขาไม่ได้บอก
บอกหนูบอกเอ๊ะจะเจออาหรือเปล่าเนาะมา
มาไกลตายมาแบบบังเอิญ
เนาะ
แล้วเขาว่าจะเผาใครอะ ไอ้สำแนกว่าใครอะไอ้สำแนก โอ้แม่ผู้ใหญ่เทืองเนี่ย
แม่
เออ เมื่อก่อนบ่ายนี่ก็ เออบายนี่ก็ กินข้าวยังกินยังก็กินยัง
กินแล้วอา
เอาแล้วลูกอ่ะ
เมื่อครบแล้วก็
ฮะ
เราสักครู่หนึ่งเลย
ลูกที่ไหน
เราก็จะได้
อยู่กับพ่อ อยู่กับพ่อ
บอเดี๋ยวคุณ
ประกาศ
เออระวังเนี่ยมันหายได้หรอ หน่อยมันหายเดี๋ยวไปแห่ตายก่อนน่ะไปพูดปะ พูดน่ะ
นี่อย่างนี้ ใช่
ไป
เขาถ่ายวิดีโอ
ถ่าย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 
ต่อไปก็ได้
เฝ้าถ่ายน่ะ
ประกาศรายชื่อผู้ที่จัดของปัจจุปัจจัย
พูดน่ะ จบแล้วพูดน่ะ มากระลูกมัน
ขอบพระคุณป้าที่นำเจริญแล้วก็มา
ไปเขาตำ บอก
ในวั
เขาบอกให้เขาบอกให้เอาขนมไปให้เขา
ก็คุณปริญญาคุณศรีชัย
แตกแล้ว
สุริยานาถ ร้านปีล่าอาพร
ไปไปพุ่นไป
จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็คุณนัทพงศ์
ไปโต
คุณลำไยนิลาพันธ์ ร้านลำไยอาภรณ์จังหวัดน่าน คุณสมบัติคุณสุเมธ
เสร็จแล้วล่ะอยู่แล้วล่ะ มาจากไหนเนี่ย
พลปฐมเจ้าของตลาดประตูน้ำจังหวัดร้อยเอ็ด
มาจากไหนเนี่ย นู่นน่ะตรง ตรงที่เขาพัดอ่ะ
แล้วก็คุณธานีคุณสนอง สิงสา
มาจากเนี่ย
เจ้าของร้านสมัยอาภรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์ และคุณสุรชัย คงสุข ครอบครัวศักดิ์เจริญกาเมียง
มืดมืดมืด
จังหวัดอุตรดิตถ์ แล้วก็คุณประเทืองธานีเวช คุณอุนุชา
ไปไปต่อ
นิสา โยคู ร้าน พี เอ็ม เจ ประตูน้ำกรุงเทพ
กินเขาแล้วบอกไปบ้านสังวานกินจนท้องแตกแล้ว
และคุณณัฐ
แรกจะพ้นกับหมาน้ำหมาน้ำ
คุณณัฐวัฒน์มีท่าโพ
เขาไปแล้วเขาไปมากับพ่อ
กรุงเทพ และคุณสันติ
นะ
คุณวาตนี
นั่งมอไซค์ไปเดี๋ยวก็จะทวงลูกตา
ชาติขุนทศจังหวัดอุตรดิตถ์
ไปมาสองรอบแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
และคุณบุญเกิด
ไปเห็นเจ้าแล้ว
บางโย
มันก็ควักควักส่งตำอยู่นะ
พิษณุโลก ขอตำรวจตรี
เอาไม่ได้ก็เดินเดินเดินชิมเดียวละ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 
บุญสง นักสามชาติ
ขอให้ได้ชิมเนาะ
ไม่ทุกร้านกินทุกร้านนั่นแหละเออ
จังหวัดอุตรดิตถ์ คุณวันลิจันก่อน
หมดยังเพราะแม่ล้นแม่ล้นฮะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์
เดี๋ยวน้ำกันไปโตไปโต
และก็คุณสุรทิพย์วิลาพันธ์
โตน้ำกัน
จังหวัดน่าน ครั้งที่สามคนที่ได้กล่าววันนี้โยมก็จะได้มาถวาย
ขอน้ำ น้ำอย่างคนโน้นเนี่ย
เครื่องไทยธรรมจตุปัจจัย
โอ้ขอน้ำ
ที่โยมได้นำ
โอ้น้ำกาแฟบ่ไหวมั้ง
มาถวายพระคุณเจ้าในวันนี้ก็มีสามชุดด้วยกัน
แต่เอาเอาน้ำเอาน้ำนี่สักแก้วเด้ขอสักแก้วเด้
เมื่อ
เออ
มาถวายโยมก็
ขอขอเนี่ยแก้วนึง
ทำชื่อวัดด้วยโยม
โตเอาสักแก้วดู
ลำดับต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ฝรั่งกินกับฝรั่งนี่นะ
ถ้าเกิดว่าเราจุดธูปเทียนที่แล้วในโยมก็จะได้ช่วยพิธี
โอ้โหบ่ไหวกินบ่ได้เนี่ย เราเราไม่เห็นไปงานไอ้นี่เลยอ่ะงานไอ้
ต่อไปก็จะให้โยมนั้น
เลี้ยงหลานอยู่บ้าน
บ่แม่นไอ้งานไอ้เนี่ยไอ้
ได้เดินทางคณะไปแล้วก็ได้สมาทาน
วัดเราอ่ะ
บ่แม่นไอ้อย่างว่า
ศีล แล้วก็ได้
งานอะไรอ่ะ
บ้านบ้านไอ้น้องสาวไอ้น้อยอ่ะ
ถวาย
โอ้
ผ้ากฐินและก็
ได้เห็นเจ้าเลยวะ
ให้ลูกไปดิ
ผ้า
เราไม่เห็นเจ้าวะ
พร้อมด้วยพร้อมด้วย
เลี้ยงหลาน
โอ้โห ไปไป
จตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมที่โยมได้นำมาในวันนี้
ไปไปพุ่นแล้วไปทั้งพุ่นแล้วไปกินส้มตำพุ่นอ่ะ ไปหัวมุมพุ่นอ่ะ
เพื่อให้เกิดบุญยิ่งขึ้นไป
เดี๋ยวเป็นลมเด้
ที่โยมได้ร่วมแรงร่วมใจกันมา
นะ
ทอดกฐินสามัคคีกับทางวัด
ก็ ไอ
ในวันนี้ก็ต้องอนุโมทนาทุกท่านเลยโยม
ตะปีบอกเออตะปีที่ผัวแกตายไอเมียแกตาย
ตลอดถึงทางด้านโรงทานก็ดี
ก็ได้เมีย
แกไปผิดเอยิ้มเยเอ
ที่มาอำนวยช่วยทางวัด ให้บรรดาญาติโยมนั้นได้
อย่าง
อิ่มหนำสำราญกันในวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนา
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวทำวิดีโอเสร็จก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
โยมก็รับบุญ
เดี๋ยวไปทำวิดีโอเสร็จก่อนเดี๋ยวจะคุยให้ฟัง
ในกองกฐินในครั้งนี้ด้วยกันโยม
โอ้เท่านี้บอก <laughs> เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเด้อคุณแม่เอ้ย
ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วโยมก็ให้สัญญาณ
ไหนร้านส้มตำอ่ะ
วนตมตามบุญอ่ะ
ด้วยโยม
โอ้เรามาห้าโลกจำไม่ได้นะของเราอ่ะ
ในช่วงนี้นะครับคณะอาทั้งหมดนะครับได้จุดธูปเทียน นะครับเป็นที่เรียบร้อย นะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญนะครับพี่น้องที่เดินทางมา ร่วมอนุโมทนากับกฐินสามัคคีกับทางวัด
เอา เอาไปไปเดินมานั้นเนี่ย
นะครับเดี๋ยวท่านก็ตั้งใจบูชาพระ
เดี๋ยวนี้ดูก็ได้เดี๋ยวขอไปดมกันแป๊บนึงนะ
นะครับกราบพระ แล้วก็รับศีล
เดี๋ยวนี้นี่ก่อน
นะครับ
ตาย
พร้อมกันนะครับ
เดี๋ยวจะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนดูนี่แป๊บนึงเดี๋ยวก่อนมาแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนมาแป๊บเดียว
พร้อมแล้วเดี๋ยวบูชาพระพร้อมกันครับ
เหนื่อยแล้วพักผ่อนก็โทษแม่แม่โทษ
อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ
มางานกฐินนะคะ
สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายา ติสระเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามา ทุติยามปี มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายา
เมื่อนี้มาผับป่านะคะ
ติสระเนนะสห
กฐินกฐิน
ปัญจ
มาทอดกฐินนะจ้า
ศีลานิยาจามา
ทอดกฐินเขา
ตติยามปี มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถาย